บุญนะครับ ที่วัดเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระอยู่คุณอยู่
เพิ่นบอกให้เราลงไปอีอย่างนี้เพิ่นมีเซอร์ไพรส์บ่เพิ่นบอกให้เขาลงไปนี่มีเซอร์ไพรส์มีอย่างน้ออ่ะลงไปพี่น้อง ตอนนี้ SP มีเซอร์ไพรส์อะไรรอไปดูนะคะ บอกให้เราลงไปข้างล่าง เดินค่ะแม่แม่ๆเดินค่ะเดิน เอาเนอะมาตอนไหนครับ เอาอิ๊วมีอย่างมีอย่างจะเฝ้าเด้อให้เบิ่งน้ำแน่ไปเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นมีหยังกันล่ะ
แป๊บนึงนะคะ เรียกยังเรียกยัง
ทำอะไรกันน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเขาจุ่มอะไรกันเหรอ อะไรกันเหรอ อ๋อเซอร์ไพรส์นี่หรือเปล่า
จะเซอร์ไพรส์อะไรยังไม่รู้เลยน้องก้อยบอกว่าไม่รู้อะไรเลย
เออ แม่ยังไม่รู้เหรอ เขาจะเซอร์ไพรส์อะไรกัน
แม่แม่แพรรู้อยู่แต่ว่าหมายถึงว่าน้องก้อยน่ะ
อ๋อ
ให้ไลฟ์มันก็ไลฟ์อะไรแม่อะไร
เอามาลุ้นด้วยกันเรา
พาไปไหนลูก
ไปใส่ลูก
นี่ฟังเพลงกุหลาบดีกว่า มาฟังเพลงกุหลาบกันดีกว่า เดี๋ยวยายเปิดเพลงกุหลาบให้อ่ะ
มาแท็กแท็กหน่อยแท็ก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 
บอกแล้วมาดูไลฟ์สด
อ่ะ เอา
มามามา
ก่อนนะคะ
เร็ว
เพราะว่ากล้องให่ญ่สัญญาณไม่ถึง
นี แล้ว เอาไหม ไอ้
ไหนข้างไหนข้างไหนดี ข้างนี้
เอาครั้งนี้ครั้งนี้อ้าว
ข้างนี้ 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 อุ้ย
ไม่
อุ้ย
ไม่
ไหนไหนอ่ะ เขาให้มันรออะไรกันเหรอ
ฮะ
รออะไรกันเหรอคะ
เขาขอแต่งงานกันอีก
อุ้ยมีอะไรอะอะไรอะอะไรอีกอะเอาอะไร FC แตกตื่นคืออะไรกันนะอะไรกันเนี่ย
อ๋อ รถไหนของงงเลยพีแบม
เขาทำอะไรกันเหรอ
เซอร์ไพรส์ค่ะ
FC แตกตื่นเขาเอาอะไรมาให้กัน มาดูมาลุ้นมาลุ้นเดี๋ยว มาแล้วมาแล้วของแท้ตัวนี้
ป้า
ปา อ่า นี่ ถามเจ้าบ่าวก่อนถามเจ้าบ่าวก่อนทำไมไม่เอามาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อน โอ้
เดี๋ยวดูข้างในเดี๋ยวดูข้างในเดี๋ยวดูข้างใน
เอ้ ยดูข้างในไปส่งใส่เกาะ ไปส่งใส่เกาะ พวกเราจะขึ้นตรงไหนกัน ว้าวอุ้ยโตโยต้าด้วยเออ อื้อหือท่านก็บ่บอกเขาได้ว่าจองคนที่เซอร์ไพรส์ว่าฉันถึกทะเบียนฮะ
ลงให้หมดเลยครับ
รถใคร รถใครครับ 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 เกียว รถเกียว
นานิตา
รถเกียวทำไม
รถใครลูก รถใคร
ทำไมรถเกียวหลายคัน
รถพิตะใช่ไหมรถพิตะใช่ไหม
ของพี่ปะหรือของเกียวของพี่ปะไหมคะ รถพี่ปะไหมคะ
เขาเพื่อนเมื่อไหร่เชิญได้ไหมลูก ลงได้ไหมคะ
ตื่นเต้นน้ำขังในนี่แหละอ่าดูข้างใน อืม
พี่ไปจอดไหนมา จอดรอตั้งนานแล้ว
ว้าว อืม
รถขนเงินขนทองรถขนเงินขนทองกลับบ้าน
อ่าขนเงินขนทอง
ขออนุญาตขนเงินกลับบ้าน
คนของบ้านให้เป็นหมายเลขหนึ่งในประเทศไทย ว้าว โอ้ สวยมาก สวยมาก
โอ้โห ยอด สบายแล้วค่ะเดี๋ยว
อืม
อ๋อมันเป็นพื้นสีนี้เหรอ
ไม่ยังก่อนก็ว่าอย่างก่อนเมื่อกี้นี้ลืม
คนโอนหมดไปกี่ล้าน
นาริตะให้ยายยายขึ้นด้วยไหม ให้ยายยายขึ้นได้ไหม อุ๊ย ดูนะ ว้าวเออ
นี่ตอนนั้นกับแบบนี้เลยลูก
ในตามีอันนี้ด้วยนะ มีด้วย
อ๋อมีทีวีด้วย
ทีวีด้วย
ก็บอกว่าทีวีตัวใหญ่มาก นั่งที่นี่ไม่ได้มันเต็มแล้ว โอ้นี่
ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ
นี่
เอ๊ะ
ปังปังปังรวยรวย แต่สิ่งดีๆ
อุ้ยมีไม้ด้วย
อุ๊ยร้องเพลงได้ด้วย
มายิ้มได้ไหมครับหันมายิ้มได้ไหม
ขอเพลงหน่อยค่ะ
ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะ
หลายสำนักข่าวมาก
เอาอีก
พี่
ค่ะ
รถอะไรคะ
อยู่ไหนครับ อยู่นี่
รถรถเอพีครับ ถึงบอกว่าเซอร์ไพรส์กลับ อันนี้คือแรงของทุกๆคนที่สนับสนุนเรา
โอ้
แต่แต่ถ้าเขาไม่เก็บก็ยากนี่แหละเป็นแรงเก็บของเขา
สุดยอด
สุดยอดมาก
ยอดเลย
เก็บเก็บดาวให้ให้เขาส่งเองนะคะ
เอาอีกแล้ว พี่เอาอีกแล้วฝันอีกแล้ว
เป็นที่อีกไหม
ขอเพลงหน่อยค่ะนาริตา
ได้ไหมไม่ดังปะ มันไม่ยังไม่ได้เชื่อม
อุ้ยตกแต่งข้างในเรียบร้อยเลย สวยมาก
เฮ้ยเกียวชอบเลยเนี่ย เกียว
ชอบไหมคะ
เกียวไหมเกียว
เกี่ยวได้ไม้ตีกลอง
อ่า
ร้องเพลงกับลูก
ไหม
สวยมากเลย
จอบอก
คันแรก
ไปทำงานสบายแล้ว
คันที่สอง คันแรกคันแรกเด
กบ อันนี้คันที่สองบอยก็ยังไม่รู้เรื่อง
เจ้าชายกบเด
รู้อยู่
อ่ะรู้อยู่เหรอ
รู้แล้วค่ะ
อันนี้เป็นคันที่สอง
เพิ่งรู้
เอาเพิ่งก้อยกับเพิ่งหู
คันแรกคันสอง
ที่นี่บ่
อันนั้นจะชายกบ
ไม่
อันนี้ล่ะ อันนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรดี
อันนี้ก็รถ
รถตู้เอพีค่ะ
รถตู้เอฟพีรถคันแรกคือเจ้าชายกบอันนี้
โอ้
เจ้าหญิงไหม
อันนี้เจ้าหญิงเจ้าชาย
ปลาทางข้างหน้ากัน
ป่ะไปถ่ายข้างหน้า
ปาขึ้นข้างหน้า
เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าครับ
เกียวเกียวไม่อยากอะไร
ไม่อยากลงอ่ะ